อ่ะหินมีแต่หินนี่นะหินคู่ใจ
Is eliminated. Please pick up my respawn coin.
หินคู่ใจ หินวัดใจเลยดำเนี้ยจังหวะนี้กูจะได้เกิดไม่ได้เกิดก็รอบนี้แหละจะได้เกิดไม่ได้เกิดก็รอบนี้แหละเฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะมันถมนะเนี่ยมันแยกซ้ายขวาเลยว่ะอุ้ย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 โหเจ็บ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 เพื่อนเฮ้ยมาล่วงเอ้ยมันล่วงมาโหเฮียไม่โดนเลยว่ะเฮียไม่โดนเอาเอาปืนออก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 เออเรียบร้อยมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาปืนออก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 ไปกินเออเฮียโหเฮียไม่ตายด้วยว่ะโอเคเพื่อนยิงดาวแล้วสองตัวสวยเหลือตัวเดียวมามึงจะเอาหุ่นยนต์วัดใจกับปืนออกออกเหรอมาดิออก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 เออจะระเบิดนะจะระเบิดนะจะระเบิดนะมึงโดนปืนออกออกไล่ชาร์จแน่กูบอกก็เลยช็อตนี้มึงโดนไล่แน่ออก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 สวัสดีคนดูผู้ติดตามทุกคนด้วยนะ
Thanks.
<laughs> วันนี้ก็เริ่มกันในเกม SausageMan เลยนะดูวันนี้ผมก็จะมาเล่นอ่าไอ้ปืนเลเซอร์อ่ะใช่ไม่ใช่ไอ้ปืนเลเซอร์มันเป็นเหมือนกับปืนใหญ่ปะที่มันเป็นยิงไอ้กระสุนระเบิดอะที่มันเป็นตระกูลเดียวกับไอ้ปืนเลเซอร์ที่มันแต่มันเป็นกระสุนระเบิดนะผมเห็นเขาเกรียนมากเลยนะจากที่ผมเล่นมาหลายเคสผมโดนเขายิงอะระยะไกลๆนะเขายิงแม่นมากเลยโดนผมตายได้ไงก็ไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวผมก็โดนเขายิงตายแหละเออผมก็เลยเอามาเออเรามาลองเล่นดีกว่าถึงผมก็ลองเล่นไปแล้วตาหนึ่งนะถือว่ามันก็แรงนะ <laughs> เมื่อกี้ผมฟุกเก็บสองได้เลยนะแต่เก็บสี่ไม่ได้โดนเขายิงตาย <laughs> เดี๋ยวผมจะลองเอามาเล่นดูซิว่าจะเก็บสี่ได้หรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวผมไม่ได้มานานมากนะอาจจะไก่หน่อยนะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปอยู่กันในคลิปดีกว่าไปนี่แน่นี่แน่นี่แน่จะแข่งอ่ะเออ <laughs> เต้นแข่งกับมันแป๊บนึง <laughs> เอามาดูทีมเราดิโอเคโอ้ทีมเรามีปรมาจารย์ตัวหนึ่งอ่ะเนี่ยคนหนึ่ง <laughs> โอ้ขอบทองสองคนเลยมาด้วยกันนะเนี่ย <laughs> มาด้วยกันซะด้วยว่ะ <laughs> เลยมาเฮ้ยผมเพิ่มเสียงก่อนเออเพิ่มแสง <laughs> เอา ว่ะ
Please head toward Wine Barrel Mountain.
เอ้ยมาลงตรงนี้แล้วกันโอ้ดูทรงแล้วไม่น่าจะมีตัวเนี่ย <laughs> ถังเหล้าเพื่อนเขา mark นะแต่ผมเป็นคนพาไปแล้วกันแต่เพื่อนเป็นคน mark เดี๋ยวผมพาไปหาอะไรกินกัน <laughs> ไปกินไส้กรอก ไม่แน่ใจมี ตัวลงโอ้เพื่อนแยกแล้วอ่ะทำไมทิ้งกันเงี้ยเพื่อน
Number one, leave.
อี พี ล่าสุดก็โดนเพื่อนทิ้งอ่ะเอาเอาแยกกันหมดละแยกกันหมดละ
Number three, leave. Number four,
สงสัยน่าจะลงที่เดียวกันละแต่อาจจะอาจจะแค่แยกเอาไม่มีตัวเลยไม่มีตัวนะฮะฟาร์มฟรีละงานนี้
leave.
<laughs> อิ่มอิ่มแน่เลยฟาร์มของยูอิ่มแน่เลยโอ้กาทองอ่าไม่ได้เล่นกาทองมันนะโอ้ย เค เอ็ม โอ้โหมันน้อย เค เอ็ม ไปว่ะไม่แบ่งกันเลยนะเสียงนก <laughs> ผมอัดตอนนี้ก็เวลาประมาณเที่ยงนะ มันก็จะมีเสียงนกกับเสียงรบกวนหน่อย ไม่รู้ว่าในคลิปมันได้ยินเสียงเปล่านะ <laughs> ถ้ามันได้ยินเสียงผมก็จะพยายามทำให้แบบเสียงรบกวนมันเบาที่สุดนะ เพราะผมเล่นเสร็จแล้วผมค่อยเอามาเอาคลิปเสียงลงทีหลังนะ มันก็เลยแบบมีเสียงรบกวนหน่อย ซึ่งผมก็ใช้อุปกรณ์ง่ายๆนะ <laughs> มันก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยแหละ โอเค นี่ไงเอ้ย ปืน ปืนนี่ไง ปืนนี่ไง เออ ลืมเกือบลืมไปเลย ปืนอะไรไม่รู้ ผมลืม ผมลืมดูไปแล้ว ลืมดูชื่อมัน แต่เห็นแวบๆว่าปืนพลังงานอะไรสักอย่างนี่แหละ นะ เห็นปะ แรงอยู่นะระเบิดอะ ปืนลูกระเบิด <laughs> ผมขอเรียกว่าเจ้าปืนลูกระเบิดแล้วกัน ลูกออก ลูกออก ออก ออก <laughs> ยินแล้วมันจะร้องออก ออก นี่ผมพูดเองนะ ผมพูดเล่นนะ เอาเลเซอร์ โอ้ ของแต่งมาเต็มเลยว่ะ เอาเรื่อง เมื่อกี้ผมได้ไอ้การ์ดชมพูด้วยนะ มันเพิ่มความแม่นยำนะ ผมเอาการ์ดชมพูดีกว่านะ เพื่อความแม่นยำ เพื่อความแม่นยำ <laughs> โอ้ย เอาอะไรออกดี ใส่คูณสามดีกว่า จะได้กระสุน เอ เค เพิ่มอีกอ่ะ จะได้สักสองร้อยอ่ะ <laughs> ไม่ได้สองร้อยผมรู้สึกไม่อุ่นใจว่ะ ไม่เจอเลยว่ะ <laughs> โอเค เดี๋ยวผมไปหาคนยิงกันดีกว่า ไป เงาเงาว่ะ ช่วงนี้ <laughs> อย่าโดนตีนว่ะ <laughs> ไปหาตีนดีกว่า ยูฮูมาแล้วจ้า มีคนอยู่ไหมเอ่ย สาลาย อุ้ยอุ้ยเอารถ เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหน <laughs> เอารถ เอารถไปแล้ว โอ้โห เสียงเงียบหายไปละ รถบั๊กแน่เลย <laughs> หรือว่าไงเนี่ย อย่าบอกว่าปิ้นด้าวตรงนี้นะ ปิ้นจนชนนี่นะ ปิ้นปะเนี่ย ปิ้นปะ เออ เรียบร้อย <laughs> มันปิ้นว่ะ มันไม่ปิ้นหรอก หัวมันชนอันเนี้ยนะ ชนพื้นเลย ขับไม่ได้ละ เฮ้ยนี่ไง อุ้ย มีตีหนึ่ง
Spotted enemy.
โอ้ มันตึงปะเนี่ย <laughs> คลิปนี้จะได้ลงปะเนี่ย ลองตอดมันซะหน่อยดีกว่า ลองวัดกับมันว่ามันคมเปล่า อ้าว วิ่งลงๆแบบนี้พ่อหนุ่ม อ้าว ตายดีเพื่อน <laughs> ออกออก เออ ไม่ใช่ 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 ยังไม่ได้ใช้ปืนออกออกยิงนี่หว่า ปืนพลังงาน อ้าว เอา เอา วิมันก็ใช่เหมือนกันนี่หว่า แสดงว่าปืนออกออกนี่ปืนฮิตกันใช่ไหมเนี่ย อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว มึงจะวิ่งไปไหน อ้าว วิ่งกันแบบนี้ ทำไมวิ่งกันเป็นหมีล่ะเพื่อน ขอเป็นลูกบอล เอาไปชาร์จแล้วกัน เอาไปชาร์จแล้ว เอ้าเฮียลืมปืนพลังงานชิบหายละ อย่าเอาปืนพลังงานชาร์จมากกว่าแล้ว อุ้ย ปืนพลังงานมันแรงเหมือนกันนะ เมื่อกี้ผมจำไม่ผิดนะ ปืนพลังงานน่าจะโดนเราอยู่ใช่ปะ ตาที่แล้วผมเล่นแล้วผมไม่ได้เอามายิงใกล้เลยอะ ผมเอาไปยิงไกลอย่างเดียวเลยอะ ไม่รู้ปืนพลังงาน เออไม่ใช่ ปืนออกออกเนี่ย <laughs> มันจะโดนเราป่ะนะ เฮ้ย มีคนวาร์ป แถวนี้มีคนวาร์ป
Spot an enemy.
แถวนี้มันมีคนวาร์ปเหรอ ขอเอากระสุนนั่น เอ เค สักสองร้อยก่อน
Is down.
เอาเบอร์สี่ไปแล้ว เบอร์สี่ โห เบอร์สี่อยู่สา เออ เบอร์สี่ยังอยู่ถังเหล้าอยู่เลย โอ้เบอร์สี่โดนทิ้งเหรอเนี่ยโทษทีเพื่อนกำลังจะไปหา โหต้องรีบไปนะเดี๋ยวเบอร์สี่ตายซะก่อนอะ รีบไปดีกว่า ไปเดี๋ยวเบอร์สี่จะตายก่อน
Is eliminated.
มาแล้วจ้า เอาเบอร์สี่โดนลากแล้ว
Please pick up my respawn point.
ว่ะ
Thanks.
โดนไต้อื่นลากว่ะ แสดงว่าไอ้ตี้นี้ผมว่าน่าจะมาจากที่อื่นมาเนี่ย เพราะเมื่อกี้ผมลงอ่าถังเหล้าไม่มีตัวนะ เดี๋ยวผมไปเยี่ยมมันดีกว่า เบอร์สามใจเย็นนะเว้ยเพื่อนกำลังไป
Marking target location.
ดูทรงแล้ว <laughs> เบอร์สามไม่น่ารอดนะเนี่ยน่าโดนโถมแน่เลย <laughs> ยิงกันหนักวันนี้เพื่อนโอ้โหเลือดลดอย่างไวเลยเพื่อน ครึ่งหลอดแล้วเพื่อนใจเย็นใกล้ถึงแล้ว อยากใช้บินอยู่นะแต่เก็บเอาไว้หนีดีกว่า <laughs> เป็นลูกบอล มันอยู่ไหนเพื่อนเพื่อนไม่ mark เลยอ่ะ ไม่อยู่ไหนวะ ไม่อยู่ไหนวะนะอ๋อเฮียมันอยู่พื้น
Down.
โอ้เฮียต้องหลบต้นไม้ก่อนนะไม่งั้นไม่งั้น <laughs> โดนมันสวนกลับแน่เลย ผมดิผมมาดิ วัดกับมันสักหน่อยว่าได้ใครคมเหมือนกัน <laughs> วัดกับมันหน่อย ออกมาดิเพื่อนออกมาดิออกมาวัดกันดีกว่า ออกมาได้เอามาวัดกันดีกว่าเพื่อนอุ้ยออกมาละ โอ้โหเฮียยิงมันไม่โดนเลยว่ะ อุ้ยมันสวนกลับด้วยว่ะ คิว บี แซด กับ เอ เค เอ็ม ใครแรงกว่ากันโอ้โหเฮีย คิว บี แซด ล่อกูไปเกือบครึ่งหลอดละ เอ เค เอ็ม ยิงมันไม่โดนเลยว่ะ ผมยิงมันไม่โดนเองเนี่ยมาดิมาดิมาดิจะวัดอ่ะจะวัดอ่ะเอ้ยโอ้โห อันนี้ไม่รู้ใครคมกว่าใครนะแต่ผมดูทรงแล้ว เอ เค เอ็ม จะแรงกว่านะผมรู้สึกว่าเมื่อกี้โดนหัวสองนัดป่ะ โดนหัวสองนัดมันก็เลยแตกเลย เพื่อนของผมว่าน่าอยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวเราชบเพื่อนก่อนแล้วกันอันนั้นไงเบอร์หนึ่งยิงละ อ๋อเบอร์หนึ่งลากเอ้ยนั่นไงเพื่อนบน หลังคา
Got an enemy.
เฮ้ยอย่ายิงมากเลยว่ะ <laughs> ขอไม่ชุบก่อนได้ไหมเนี่ย ผมเห็นใครที่แบบบินล่อนี่ ทำใจไม่ได้นะต้องยิงก่อนนะเนี่ย
Marking target location.
<laughs> ทำใจชุบไม่ได้ โอเคผมอ้อมดี กว่ามั้ง
Marking target location.
อยากยิง อ่ะอย่าไปอยู่
Please pick up my respawn point.
บน
Thanks.
บนเขานี่ยิงอ่ะ <laughs> ไปหน้านี่โดนโดนมันยิงปะเนี่ยไม่โดนนะไม่โดนไม่โดนโดนปะ ไม่โดนมานะเดี๋ยวผมว่าผมเล่นหลังเขาให้ดีกว่า รู้สึกว่าอย่าเล่นหลังเขานี่มากกว่านะจะได้ยิงมัน มา เอาคิดเหรอคิดแล้ว อ้าว มีมีมีเคาะมาอยู่มีเคาะมาอยู่
Please pick up my respawn point. Thanks. Marking target location.
จะเคาะเหรอเพื่อน เอาเฮียตุ๊กตานี่หว่า เฮ้ยมันวิ่งไปแล้ววิ่งมาดิมาดิมาดิ โอ้โหไม่โดนอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหมันก็ เอ เค เอ็ม เหมือนกัน <laughs> ปืนฮิตจัดเลยปืนเนี้ย เอ่อไปไหนวะเนี่ย มันหลบเฮ้ยหลังเรามีเหรอเฮ้ยหลังเรา โอ้เฮียพุ่มไม้มันบัง มองไม่เห็นแล้วเพื่อน มองไม่เห็นแล้วต้องบินไปช่วยปะเนี่ย บินไปช่วยดีกว่า เอาเฮียตายแล้วเรียบร้อยกู <laughs> โอ้โอ้สไลด์ที่ทำเลดีๆแล้วเชียว โอ้กะจะวัดกับมันซะหน่อย <laughs> ถ้าผมตายก็ไม่ได้ลงนะในคลิปเนี้ย <laughs> กระจุกวัดกับมันซะหน่อยอ่ะโอ้ไม่น่าใช้บินมันแล้ว แต่แรกผมนึกว่าเพื่อนเขาไม่ไหวเนี่ยเอาเฮียบินตัวหนึ่ง เอาแบบนี้ เอาลงมาลงมา เอาเฮียไม่โดนเอาปืนลูก เอาปืนออกออกไปหน่อยไหมออกออกออก <laughs> ออกออก ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง เอาปืนออกออกไปหน่อยไหมมีคนบินอีกไหมเอ่ย มีคนบินอยู่ไหม ขอลากก่อนแล้วกัน ไม่ให้มันเล่นนะเดี๋ยวมันเล่นเอาบินเอาเฮียเพื่อนเราบินตามมันเหรอ หรือว่ายังไง มาเพื่อนมาชุบในบ้านนี่ดีกว่า <laughs> เบอร์หนึ่งนั่นบินตามปะ หรือว่ายังไง แต่แน่ๆตีนี่ก็ยังไม่หมดแหละผมว่าน่าจะเหลือตัวหนึ่งอะ ไม่เหลือตัวก็สองตัวเพราะผม เพื่อนเขายิงไปแล้วเออว่ะน่าจะเหลือตัวหนึ่งอะ เพราะไอ้เบอร์อีอีตัวที่ตัวแรกตัวแรกที่ผมยิงนะคือตัวที่ยิงเบอร์สามดาว แล้วผมก็ยิงแล้วเพื่อนก็ลาก แล้วก็อีกตัวเมื่อกี้ที่มันอยู่มันมาด้านหลังของเบอร์สามไปวัดกับเบอร์สามโดนแล้วผมก็โดดไปช่วยแล้วก็โดนเบอร์สามยิงตาย แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยตัวที่สามโดนผมใช้ปืนออกๆ <laughs> ยิง ยิงมันตายเออยิงมันดาวอยู่แล้วก็เพื่อนเขาเมื่อกี้เพื่อนเขาบินไปด้วยนะ
Marking target location.
เหมือนกับเขาบินไปหา แต่ตัวนั้นน่าจะหนีรอดไปได้แหละช่าง <laughs> เหลือไว้ทำเชื้อบ้าง <laughs> เดี๋ยวเราไม่ได้ยิงเดี๋ยวคนหมดไวเกิน ทำเป็นเล่นไปสามสิบเก้าคนอยู่นะ <laughs> ทำเป็นเล่นไปเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาล้างแค้นทำไงเนี่ยเดี๋ยวซ้ำศพผมด้วยทำไงเนี่ย <laughs> ถ้าซ้ำศพคลิปนี้ก็ไม่ได้ลงเอาง่ายๆ <laughs> ไม่ได้นะโดนหยามหน้าโดนซ้ำศพแล้วคลิปไม่ไม่ต้องไม่ต้องลงนะโดนหยาม
Marks Q B Z.
เดี๋ยวผมมาร์กปืนให้เพื่อนเขาก่อนเพื่อนเขาดูทรงกับเขาหาปืนอยู่ป่ะ อ่ากระสุนอย่างนี้ค่อยมั่นใจนะสองร้อยกว่าเอาง่ายคือสามร้อยนัดเลยแหละ <laughs> เกือบสามร้อยนัด อย่างนี้ค่อยอุ่นใจนะเอาเฮียเราอยู่นอกวงนี่หว่าเราต้องเข้าวง <laughs> ผมบ้าอยู่เบอร์หนึ่งเบอร์สามไปไหนโอ้ไปเอาไอ้เครื่องหมายอะไรสักอย่างนั่นแหละไอ้ไอ้ไอ้ดอป <laughs> ผมนึกว่าผมอยู่นอกวงที่ไหนได้โอ้ผมกำลังจะออกนอกวงเอง เข้ามานอกวงเข้ามาในวงดีกว่า <laughs> ฟาร์มของแล้วกันช่วงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเนี่ย คนหรือว่าบอลเนี่ย มา มาวัดไอเคเหรอมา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 เอาปืนออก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  ออกออกเฮ้ย ออก ออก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 โอ้ย ถ้าผมจะไม่ผิดนี่คือแบบ ไอ้ปืนเนี่ยเรายิงระยะใกล้เราเจ็บอยู่ใช่ป่ะ มันเป็นปืนระเบิดอะถ้าเรายิงโดนเราเราก็เจ็บอะ มันง่ายๆแบบคล้ายๆเหมือนกับปืน อาร์ พี จี อ่ะแต่แค่ อาร์ พี จี มันยิงได้แค่นัดเดียวนะแต่มันแรงแต่นี่คือมันยิงได้หลายนัดแล้วแบบมันก็เป็นปืนระเบิดไงมันก็โดนเราด้วยอ่ะ อันนี้ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ลองไปยิงอ่ะผมน่าจะโดนเราด้วยแหละ เพราะผมยิงระยะประชิดนะเมื่อกี้ <laughs> เกือบตายเหมือนกันเนี่ย อุ้ยเบอร์หนึ่งมีเหรอ <laughs> แถวเบอร์หนึ่งมีเหรอเฮ้ยมันมีว่ะเบอร์หนึ่งไม่เผื่อเลยว่ะ โอ้เพื่อนทำไมเป็นคนแบบนี้เนี่ย <laughs> ยิงไม่เผื่อกันเลยทำไมเป็นคนแบบนี้ โอ้ไม่เผื่อกันเลยเพื่อน อยู่ไหนเราอยู่ไหนต้องระวังหลังด้วยเนี่ย <laughs> กลัวเดี๋ยวมีคนมาชิดนะเพราะไอ้ตรงนี้เรามองเราไม่สามารถมองเห็นไอ้ตรงด้านล่างได้นะไอ้เนินที่จะขึ้นมา การกลัวเดี๋ยวมีคนมาชาร์จกันผมตายบ่อยนะอย่างเงี้ย <laughs> โดนคนด้านล่างวิ่งเนินเข้ามาโอ้ยนั่นไงตัวนึง มันเนียนว่ะไอ้ตัวเนี้ย มันกับมันเห็นผมนะเนี่ย ใช่ปะมันเห็นผมปะไอ้ตัวเนี้ยอยู่นี่ตัวนึงไอ้นี่มันวิ่งโล่งๆเลยยิงได้ปะเนี่ย <laughs> มันไกลไปนะยิงโยนแค่นัดเดียวเอง ยังไงมันก็เห็นแหละช็อตเนี้ยผมยิงเปิดสักขนาดนี้ <laughs> ถ้ามันไม่เห็นผมมันก็แปลกก็แหละ อยู่ชิดๆขอบเอาไว้เดี๋ยวกันหัวแตก กลัวเดี๋ยวมันมีสไนนะ เอาเฮียโดนเพื่อนเบอร์หนึ่งสอยเรียบร้อยช้าละจังหวะนี้ <laughs> จังหวะนี้ต้องช้าแล้ว มาเร็วฮัลโหล เอาเอาเพื่อนฝากเก็บบอลให้หน่อย บอลหรือว่าคนไม่รู้นะ <laughs> อ้าว ลากสิครับรอแล้วอุ้ยมีหัวม้าด้วยอืมขอใส่หัวม้ากันแล้วอุ้ยมีคนยิงมาฝั่งนู้นเหรอ เฮ้ยบิน มีคนบินใช่ป่ะ รู้สึกเหมือนกับเอ้ยมีคนบินจริงด้วย โอ้โหเกือบตายดีนะเพื่อนเขายิงทัน โอเคน่าจะไม่มีแล้วป่ะ เอ้า ฝั่งเพื่อนยังเคลียร์ไม่จบโอ้ยมีตัวมึงวิ่งมา จิ้ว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 โอ้โห เอ้ยเอ้ยเอาผมลืมเอาปืนออกยิงมัน <laughs> ผมลืมไปเลย ลืมเอาปืนออกยิงมัน โอ้ เพื่อนแต่ละคนเจ็บยังเหลือแค่เบอร์สี่คนเดียวที่เลือด เต็มหลอด
Is down.
เอาพูดอยู่บอกหยกหยกเบอร์สามเข่าอ่อนใช่ไหมเนี่ย ล้มล้มอีกแล้ว ดูทรงน่าจะโดนถมปะเนี่ย โดนถมแน่เลย ใช่ปะอยู่ไหนเพื่อนเขาไม่ mark เลยอ่ะ
Is eliminated.
อุ้ย ตายละ
Please pick up my respawn point. Thanks.
เฮ้ยวิ่งมาเป็นลูกบอล ตรงนี้มันใช้ดาบด้วยเออดาวตัวนึงเหลือลูกบอล เพื่อนเขาไม่มาผมเลยไม่ค่อยรู้นะลูกบอลมาดิ โอ้ยอันนี้มันอุ้ยไอตัวนี้ยิงใครยิงใคร เอ้ยแสดงว่าเหลือตัวนี้ตัวเดียวดิ จะไปไหนเพื่อน จะไปไหน เออจะไปไหน คิดว่าลูกบอลจะหนี เอ ที เอ็ม ได้เหรอ <laughs> จะหนีได้ก็ต่อเมื่อนายซิกแซกนั่นแหละวิ่งตรงๆนี้เรียบร้อย อ่าขอเช็คของหน่อย <laughs> เช็คของหน่อยว่าของนายของแท้เปล่า โห ปืนอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้อะไรวะ เอ เค สิบสอง ปืนอะไรวะ ไม่ใช่อ๋อไอ้เหี้ยไม่ใช่นี่วะ ใช่ป่ะหรือว่าเป็นปืนไอ้ดอกปะ เอ๊ะจำไม่ได้ เอ็ม เค สิบสี่ ไม่ใช่เหรอวะที่เป็นปืน เอ ดอป อ่ะ ใช่ปะ ผมว่าไม่ใช่วะนี่ เอ เอ เค สิบสอง มาเป็น ปืนธรรมดานะ
Marking target location.
มัน drop พร้อมกับ เอ เค อ่ะมัน drop ทั่วไปนะแต่ถ้าเป็น เอ็ม เค สิบสี่ นี่มันน่าจะเป็นไอ้ปืน เอ ดอป อ่ะ <laughs> ที่มันยิงได้ที่มันเป็น snipe กึ่งอัตโนมัติอ่ะที่มันสามารถยิงรัวได้อ่ะ แต่ปืนนั้นผมก็เล่นบ่อยนะอยู่ไกลๆยิงใส่คูณหกแล้วก็ปรับไปคูณสามอ่ะยิงค่อนข้างที่จะโดนนะแบบเราเผื่อหน่อยนะเผื่อเป้าสูงหน่อย แล้วมันก็ยิงโดนโดนหัวเหมือนกัน <laughs> ปืนนั้นผมก็อยากเล่นนะแต่หาไม่ค่อยเจอช่วงนี้ ช่วงนี้ไม่ค่อยเก่งไม่ค่อยห้าว <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยไปหาไอ้ดอกนะ มันก็เลยอาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ กว่าเราจะเจอคือเราโดนปืนคนหนึ่งเขายิงตายก่อนอะ
Is down.
เอาเฮ้ยเบอร์หนึ่ง โหเรียบร้อยละแสดงว่าจุดชุบแน่เลยเต็มตี้แน่เลย โห ดูชื่อจากคนฆ่าเพื่อนเราไม่ธรรมดาเนี่ย <laughs> ฝีมือน่าจะตึงอยู่อ่ะโอ้โหโอ้โหสไน
Is down.
โอ้บาเลตไอ้เหี้ยเพื่อนเราเบอร์สี่โดนนัดเดียวดาว โอ้เหี้ยเอาโอ้โห โอ้โหเหี้ยมันเล่นสู้อย่างนี้เลย อยู่หน้าหินดักกันอย่างนี้เลยเหรอโอ้เหี้ยมันมาช้าเราว่ะ ต้องไปละ <laughs> บินเป็นตั้งหลักละเหี้ยล่วงกลางอากาศแน่เลย โอ้โหเหี้ยมันรู้ว่ะตัวนี้มันโดดหนีว่ะ อ่ะหินมีแต่หินนี่แหละหินคู่ใจ
Is eliminated. Please pick up my respawn coin.
หินคู่ใจหิน วัดใจเลยดำเนี้ย
Thanks.
จังหวะนี้กูจะได้เกิดไม่ได้เกิดก็รอบนี้แหละจะได้เกิดไม่ได้เกิดก็รอบนี้แหละเฮ้ยมันเอาเรื่องว่ะมันถมนะเนี่ยมันแยกซ้ายขวาเลยว่ะอุ้ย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 โอ้โหเจ็บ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 เพื่อน เฮ้ยมาล่วงเอ้ยมึงล่วงมา โอ้เฮียไม่โดนเลยว่ะ เฮียไม่โดนเอาเอาปืนออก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 เออเรียบร้อยมาโอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาปืนออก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 ไปกินเออ ออกออกเอาปืนออกออกไปกินเอ้าเฮ้ยเบอร์หนึ่งยังอยู่ ผมเนี่ยเบอร์หนึ่งตายซะละ <laughs> เอาปืนออกออกไปกินหน่อยไหม อ่าชุบวัน <laughs> นี่เราชนะเพราะได้ปืนออกออกเลยนะเนี่ย <laughs> เรียกปืนเขาเสียชื่อหมด ปืนออกออก โหสิบเอ็ดคิวแล้วเนี่ย จังหวะเมื่อกี้ผมนึกผมจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหไอ้สองตัวเมื่อกี้ก็เก่งนะผมว่าเก่งแล้วแหละ เขาแบบอีกตัวหนึ่งฉีกอีกชัวหนึ่งฉีกย่ำ บนแล้วก็ใส่โอ้ยมีตัว
Please pick up my respawn coin.
ตัวรถมา
Thanks. Spotted enemy.
<laughs> เอาเล่นจัดจัด ฟังเสียง ไอ้นี่มันเสียงหุ่นยนต์ไม่ใช่เหรอวะ ใช่ป่ะเอ้ยหุ่นยนต์จริงด้วยว่ะ โอ้ยเหี้ย โอ้โหเหี้ยไม่ตายด้วยว่ะ โอเคเพื่อนยิงดาวแล้วสองตัวสวย เหลือตัวเดียว มามึงจะเอาหุ่นยนต์วัดใจกับปืนออกออกเหรอมาดิออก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 เออจะระเบิดนะจะระเบิดนะ จะระเบิดนะ มึงโดนปืนออกออกไล่ชาร์จแน่กูบอกก็เลยช็อตนี้ มึงโดนไล่แน่ออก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  มึงโดนมึงโดนเออเรียบร้อย สิบสองคิว ปืนออกออกนี่แรงเหมือนกันนี่หว่าหุ่นยนต์นี่คือแบบ โดนโดนแหลกอะเอาง่ายๆยิงจนแบบสุดแม็กอะ ปืนนกออกแรงเหมือนกันนะ อยากทุกคนอย่าลืมเอาไปเล่นตามด้วยล่ะ <laughs> เล่นแรงรถไม่รับผิดชอบด้วยนะ <laughs>